รอดู
คู่ต่อไปครับคุณท็อปลูกพ่อ
30 ฝีพายในประเภทกอครับชิงที่ 3แดงนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนครับระฆัง8ปอนำโชค
แดงใครล่ะ
หลวงพี่พระครูสมุทรวชิระครับหรือว่าพระครูต้น
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆังโคสิตารามครับในนามระฆัง8ปอนำโชค
จะเจอ ถูกต้อง จะเจอกับเรือในร่องน้ำน้ำเงินเอิร์ธนากร
เรือดีมีที่เด็ดเพชรพรชัยสำนักวัดดงชะพูพระครูวิพัฒน์
ครับขออนุญาตตัดสินก่อนนะครับขออนุญาตตัดสินแป๊บครับเรือที่ชนะคือเรือที่อยู่ในร่องน้ำ
ธรรมโสภิต
น้ำเงินครับพิจิตรนาวาเข
ออกมาแล้
เหลวทันใจไหวทันตาเมื่อตัดสินเสร็จสับไปที่เรียบร้อยมาดูการชิงที่3ประเภทกอเรือโอเพ่นล่องน้ำแดงเรือหลวงพ่อพระครูต้นมีคำนำหน้าว่ากันระฆัง8ระฆัง8ปอนำโชคร่องน้ำแดงพายกับเรือสสพรชัยมีคำนำหน้าเพชรพรชัยเพชรพรชัยวัดดงจำพูหลวงพ่อเชื่อมไล่บทไล่เบียดกันมาดูที่ว่าผู้ช่วยวัดระฆังโคสีตาลาวหลวงพ่อพระครูต้นอยู่ร่องน้ำแดงระฆัง8ปอนำโชคพายแรงแสงนำมาพายแรงแสงนำมาเพชรพรชัยกันไม่ปล่อยชวนตีแต่ไล่บี้ไล่บี้แต่ระฆัง8ปอนำโชคหนีแล้วเว้
ว
ดูกันสิว่าฝีพายนำเข้าจากฝั่งสปป.ลาวนั่นคือระฆัง8ปอนำโชคเป็นฝีพายเรือดีของเสียแดงเทพพรชัยที่อยู่ฝั่งสปป.วันนี้นั่งในน้ำระฆัง8ปอนำโชคส่งล่นลงน้ำน้ำเงินไม่ใช่ใครที่ไหนพยักลายอยู่วัดดงจะพูวัดดงจะพูในน้ำเพชรพรชัยกดไปพายตัวเรือสีฟ้าอยู่ลงน้ำน้ำเงินไล่พายไล่บอลไล่บี้ไล่ขยี้ไล่ขยี้หวังจะตีเสมอแต่จะเสมอได้หรือไม่
ย
ไม่รู้ได้หรือไม่ได้ไม่รู้ดูกันตอนต่อไปครับแต่ที่แน่ๆสไลด์ของลูกกล้วยตั้งรับตั้งเหลี่ยมออกมาก่อนนั่นคือเรือดีระฆัง8พระครูต้นระฆัง8พระครูต้นไหลโดนชนนาแต่พรเพชรพรชัยเพชรพรชัยวัดดงชะพูพระครูเชื่อมหรือว่าหลวงพ่อเชื่อมวัดดงชะพูตอนนี้บอกปูแหลกลาน
ดูสิว่าจะปูได้หรือไม่ได้จะพลิกได้หรือไม่ได้ในเมื่อเพชรพรชัยเพชรพรชัยไม่ยอมหวังยามครับไล่บี้ไล่บี้ไล่อัดไล่บี้ไล่อัดไล่ฟัดระฆังแปดหมอนำโชคดูสิว่าระฆังแปดจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
ผลไม่ผลไม่รู้บอกว่าถ้ายังไม่ถึงเส้นชัยกูจะไม่ยอมแน่นอนล่องน้ำแดงเรือดีระฆังแปดระฆังแปดปอนำโชคภายแหลงแสงนี้จะหนีรอดปลอดภัยเมื่อเพชรพรชัยก็สบายสบายครับเที่ยวนี้เข้าเส้นชัย
ครับเมื่อเรือเข้าเส้นชัยกรรมการตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำ แดงระฆัง8ปอนำโชคเป็นเรือชนะ ระฆัง8ปอนำโชคเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ปทุมธานีครับ ดูสิว่าระฆัง8ปอนำโชคออกมาแล้ว
ออก
ชิงที่3ไม่เกิน30ไปพายโอเพ่นเรือโอเพ่นก็ทั่วไปไม่เกิน30ไปพายเรือยาวเล็กร่องน้ำแดงเรือเพชรพรชัยทันสสพรชัยให้การสนับสนุนอยู่วัดดงจพูอบตหลวงมั่วอยู่ด้วยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจอกับระฆัง8ปอนำโชคหลวงพ่อพระครูต้นบอกว่าระฆัง8มาจากกรุงเทพมหานครพายบทพายเบียดพายเสียดไปแทรกแลกกันมาเที่ยวแรกคว้าไปแล้ว1เที่ยวถ้าเที่ยวนี้คว้าได้อีกก็แน่นอนแล้วครับน็อกเอาได้ร่องน้ำเงินพายหนีแล้วพายหนีแล้วระฆัง8ปอนำโชคใช้วิไปใช้วิพายสปป.ลาวพายแรงแสงนำมาแล้วเพชรพรชัยเงยหน้ามาเฮ้ยตัวใคร ตัวมัน
เอาละครับในเมื่อรู้ตัวว่าเป็นรองก็ไม่ยอนไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้นั่นคือเรือในน้ำเพชรพรชัยอยู่ในร่องน้ำตรงนั้นเพราะว่าเรือร่องน้ำแดงในน้ำระฆัง8ปอนนำโชคเรือนี้จากวัดระฆังโกสิตารามดูสิว่าเที่ยวนี้เรือนี้เพชรพรชัยจะกดไปพายไล่ตามหรือไม่จะกดไปพายไล่ตามได้หรือไม่ได้ในเมื่อทีมงานโค้ชนัดใช้ทีมงานโค้ชนัดจากอุบลราชธานีกดไปพายไล่บีระฆัง8ตีแรงแซงชิกหนีมาแล้ว
หนีได้หนีไปแต่ถ้าหนีไม่พ้นเจอเรือเพชรพรชัยอย่างแน่นอนเพราะเพชรพรชัยพอตั้งหลักได้ก็เคาะเลยเว้ยเพชรพรชัยพอตั้งหลักได้ก็เคาะแล้วแต่ส่วนสลับระฆังแปดพระครูต้นพระครูต้นพระครูสมุวชิระเที่ยวนี้กษัตริย์ไม่เลี้ยงเที่ยวสุดท้ายตัวตายถวายหัวหลวงพี่ต้น
เอาละครับต่างคนต่างอัดต่างคนต่างบิ้วคู่กี้สูสีคู่กี้สูสีไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่รู้ว่าใครเป็นใครเพชรพรชัยเพชรพรชัยหานสู้หานสู้จะสู้ได้ไม่ได้จะสู้ได้ไม่ได้เมื่อระฆังแปดระฆังแปดปานำโชคดีแล้ว
ว้าแล้วระฆังแปดจะแสงได้หรือไม่ระฆังแปดจะแสงได้ไหมเพชรพรชัยก็สบายสบายครับเที่ยวนี้ระฆังแปดดึง3สโตกครับเข้าเส้นชัยครับพี่น้องครับ
การผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินด้วยเรือที่อยู่ร่องน้ำ น้ำเงินครับระฆัง8 ปอนำโชคเป็นเรือชนะ